เจริญพรคุณโยม หลวงพี่เนี่ยมีสิ่งดีๆมาแบ่งปัน ก็อย่าลืมกดแชร์ให้หลวงพี่ด้วยนะ ก็หลวงพี่เนี่ยใช้เน็ตมา ปีที่แล้วนะ เป็นเน็ต สี่เมก โทรฟรีทุกเครือข่ายนะ เป็นเน็ตขั้นเทพ เน็ตไม่ลดสปีดนะ เออ ดีด้วยนะ ไม่ลดสปีดเนี่ย แค่ สองร้อย บาทเท่านั้น เล่นเน็ตไม่อั้น สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนนะ แต่ว่าซิมเนี่ยต้องเปิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสอง เป็นต้นไป ฉะนั้นแต่ว่าซิมนี้ต้องเป็นซิมแบบ แบบ เอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ซิมแบบเติมเงินนะ ซิมแบบเติมเงิน ถ้าใครเนี่ยสนใจอยากสมัคร กดไปที่ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเก้าสี่แปด ดอกจัน หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งสาม สี่เหลี่ยม แล้วก็ตามด้วยโทรออกนะ หมายเหตุเฉพาะลูกค้าที่เปิดซิมใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสอง ถึงจะสมัครแพ็กเกจเสริมนี้ได้นะ ใครก็ตามที่เปิดซิมตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน เมษายน สองห้าหกสอง ต้นไปเนี่ย สามารถสมัครซิมนี้ได้ สมัคร เอ่อ เน็ตขั้นเทพ สี่ เมกนี้ได้นะ ลองทำดู ลูกค้าต้องกดสมัครแพ็กเกจเสริมนี้ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสอง เท่านั้นนะสำหรับลูกค้าที่สมัครแพ็กเกจนี้ครั้งแรกในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสอง จะสามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้สูงสุดถึง ห้า ครั้งในระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หลังจากวันที่สมัครครั้งแรก แพ็กเกจนี้เป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะ หลวงพี่ก็ใช้เน็ตอันนี้แหละ สี่ เมกเนี่ยมาหลายเดือนมากแล้ว ต่อมาใช้เรื่อยๆเลยนะ น่าจะครบปี เกือบ น่าจะครบปีแล้วแหละ เพราะว่าเปิดใช้ตั้งแต่เดือนเมษานะ ก็ครบปีแล้วแหละ พี่ก็ไปค้นหามาแหละ เจอ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองสมัครดู แต่ถ้าใครที่ลองสมัครแล้วสมัครไม่ได้ เม้นมาใต้ล่างคลิปนี้นะ หลวงพี่จะไปดูมาใหม่ เผื่อมันผิดพลาดอะไรก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวไปหาเน็ตดีๆมาให้ใหม่นะ อันนี้เน็ตที่หลวงพี่สมัครก็อยากจะแชร์แบ่งปันกันนะ เออ เพราะว่าทุกคนต้องการเน็ตที่แรงๆ เน็ตที่ไม่ลดสปีดนะ ใช้แล้วไม่กระตุกนะครับ ดู YouTube ใช้ Facebook อะไร Twitter อะไรต่างๆ แบบไม่สะดุดนะ ก็อย่าลืมแชร์แบ่งปันกันสิ่งดีๆให้กันนะครับ สร้างรอยยิ้มให้กัน ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แหละนะครับ